ค่ะ เรียนแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ดิฉันปพิชญา อรรถพรพิทักษ์ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านบึง มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้รับเชิญมาเป็นประธานในพิธีงานมงคลสมรส ระหว่างคุณสมพลร่ำรวย และคุณกิลมัยหอมหวนในโอกาสนี้ ส่วนตัวดิฉันเองมีความสนิทสนมคุ้นเคยกับคุณกิลมัยหอมหวน ผู้เป็นเจ้าสาวเป็นอย่างดี คุณกิลมัยเป็นคนที่มีอารมณ์ขัน ร่าเริงแจ่มใส และมีน้ำใจไมตรีต่อเพื่อนร่วมงานเสมอ คุณกิลมัยเป็นคนที่มีความอดทน และมุ่งมั่นในการทำงานให้ประสบความสำเร็จ คุณกิลมัยยังเป็นบุคคลที่มีความกตัญญูกตเวทีต่อบุพการีเป็นอย่างยิ่ง ดิฉันจึงรู้สึกว่าเจ้าบ่าวท่านนี้ช่างโชคดีเป็นอย่างมากที่มีผู้หญิงดีๆเช่นนี้เป็นภรรยา สิ่งสำคัญที่สุดในการครองชีวิตคู่นั้น คือการเข้าใจซึ่งกันและกัน เมื่อมีสิ่งใดผิดใจกันไม่ถูกใจกัน ก็ควรพูดคุยกันออกมาโดยตรง และใช้เหตุผลในการพูดคุยกัน สุดท้ายนี้ ดิฉันขอให้คู่บ่าวสาวคงรักกันด้วยความไว้เนื้อเชื่อใจซึ่งกันและกัน และมีความสุขสมบูรณ์ตลอดไป ขอบคุณค่ะ